สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แหม่มจะมา สาธิตวิธีการทำ วิธีการห่อสบู่แบบง่ายๆนะ ง่ายๆแล้วก็ยังช่วยกันแบบว่า ลดการใช้พลาสติกด้วยค่ะ แต่ถ้าใครแบบอยากได้แบบนี้ห่อเดียวๆอย่างงี้อันนี้มีคนสงสัยมากเลย เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะทีนี้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราทำแบบนี้ก่อนเนี่ยกระดาษไขเนี่ยกระดาษไขแบบนี้แหละแต่ว่าพอห่อกับสบู่ที่ มันยังชื้นอยู่มันก็นานๆไปมันก็ดูดซับความชื้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้น สบู่ที่พร้อมที่จะห่อเนี่ยต้องแห้งนะคะแห้งดีแล้วก็เป็นเดือนแล้วแหละนะคะ อ่ะทีนี้ เราเคยไปสั่งทำกล่องปรากฏว่า เป็นพันพี่เขาก็ไม่รับ <laughs> ก็เลย มันเป็นปริมาณที่น้อยไปนะสำหรับคนสั่งทำกล่อง ทีนี้เราก็ทำเองดิทีเนี้ยแล้วก็รูปทรงแบบเนี้ยอุ๊ย มันก็เดี๋ยวเท่ากันไม่เท่ากันมันก็ลำบากนะ นั้นเราก็เลยจะเอาก้อนสบู่เนี่ยวัด นะคะ วัดกับกระดาษไขเลยกระดาษไขเราใช้แบบไหนเหรอนะคะ กระดาษไขเนี่ยเราใช้แบบที่เป็นที่สำหรับเขียนนะสำหรับเขียนนะอันนี้63กรัมนะคะ63กรัมซึ่งเป็นแบบบางนะคะถ้าใครอยากจะได้ที่มันแบบ หนากว่านี้ก็มีขายนะคะแล้วก็ทำให้ห่อมันดู firm กว่านี้อีกนะคะซึ่งอันนี้ก็ firm นะแล้วก็พับก็คมด้วยแต่เราที่เราเอาแบบเนี้ยเพราะเราต้องการให้เห็นเนื้อสบู่เห็นปะตัวช่วยดูหน่อย เราต้องการให้เห็นเนื้อสบู่ให้เห็นสีสบู่ออกมาอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันแบบดูโรแมนติกอะว่างั้นนะ <laughs> แล้วเราก็เอาเลย นะคะเนี่ยคือใครที่แบบกะไม่ถูกนะก็ให้ใช้แผ่นรองตัดเห็นปะ ใช้แผ่นรองตัดแล้วก็แนะนำว่าให้มันเนี่ยให้เหลือเผื่อไปสองช่อง สองช่องแบบเนี้ยเห็นไหมต้องชี้ไหมสองช่องแบบเนี้ยให้สองช่องนี้แหละที่จะเป็นตัวที่มาปิดตรงนี้ค่ะความหนาของสบู่นะคะทีเนี้ยเราก็ ใครไม่มีแผ่นรองตัดไม่มีปัญหาเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะทุกวันเนี้ยเราตัดมือเราใช้กะเอา มันก็ทำได้เหมือนกันนะคะไม่ต้องกังวลแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ครบนะคะอันนี้ทำให้ดูแบบเผื่อบางคนแบบมีของนะคะ มีของแล้วนะแบบขโมยของลูกมาเล่นอย่างเงี้ยก็ได้เลยของลูกของหลานอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วเราก็วัดกันทีละอันเลยนะคือมันแต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ที่มัน ใช่แล้วอ่ะคุณก็ไม่ต้องละผมก็ทำอันเดียวแล้วก็วัดอันนั้นแหละกับเพื่อนมันนะ เราทำอย่างเงี้ยบางทีเราก็อย่างนี้เลยนะอ่ะเราได้แล้วถ้าสบู่คุณแบบว่าเท่ากันหมดนะไซส์แบบเดียวกันคุณก็ตัดไซส์ให้เรียบร้อยก่อนตัดอันนี้ไว้หลายๆอันให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็ บรรเลงนะคะบรรเลงเลย นี่จริงๆเราไม่ใช้แผ่นรองนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันมองไม่เห็นว่าต้นเราขาวเนาะ
เปลี่ยน
อยากดูด้วยอ่ะ นี่มันไม่ค่อยเรียบร้อยคือมันต้องตรงนะ แล้วดึงให้แน่นเลย ดึงให้แน่นเลยเพื่อจะให้มันเข้ามุมแบบนี้ แล้วก็เอาลงมาอย่างนี้นะคะเนี่ยได้แล้วแน่นแล้ว นี่เราก็ใช้ สกอตเทป เทปใสอะ ใช้เทปใสเนี่ย แตะลงไปแล้วก็ดึง แล้วก็กดลงไปเนี่ยมันก็จะแนบ เห็นไหม เป็นมุมเลยเหมือนเป็นกล่องเลยเนี่ย ง่ายๆถ้ามันไม่ เท่ากันก็กดลงไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมตรงนี้จุดสำคัญอยู่นะเนี่ยก็กรีดเขาคือจับไปให้แนบนี้ มันก็จะเรียบร้อยดีนะคะ เนี่ยต้องได้แบบเนี้ยต้องแนบแบบเนี้ยนะคะคือถ้าเราจะโชว์แบบนี้นะเราก็ต้องทำให้เรียบเห็นไหม กดลงไปกดลงไป ตอนนี้ไม่มีเพลงฟังเราแอดโอ ก็กดลงไปกดลงไปบางคนอาจจะเกินอ่ะอย่างเงี้ยเกิน อย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ตัด ข้างในเราต้องตัดสักนิดนึง เนี่ยข้างนอกนี่เรียกว่าเกินนิดนึงนะเขาไม่เกินเนาะเนี่ยเราก็จะได้แบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าอย่างนี้ก็จะเรียกว่าสวยเลยนะ ด้านในนี่ควรจะเล็มเขานิดนึง แล้วถ้าเราไม่ใช้ดินสอนะมันจะไม่มีเส้นแบบนี้เลยไม่งั้นเราต้องมาเอา ยางลบมาลบอีกทีนึงเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวเองก็เลยตัดแบบตัดเปล่าๆเลย ก็ลดขั้นตอนลดงานลงไปอีกเนี่ย แล้วเนี่ยแนบดิ แนบดิแต่ตรงเนี้ยเราจะปิดยังไงคือถ้าคุณไม่ซีเรียสนะหมายถึงว่า ไม่อยากจะติด คือไม่อยากไม่ซีเรียสมากก็คือใช้เทปใสอะติดเลยติดแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็จะไม่เข้ากันใช่ไหมนึกออกปะอันนี้ด้าน กระดาษไขก็ด้านแต่อันนี้เงาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะคือทำได้เหมือนกันแต่ทีเนี้ย อันนี้ด้านในเราก็จะใช้แบบนี้ได้นะแต่ถ้าคุณแบบอยากจะให้เนียบขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะ เราใช้เทปอันนี้ เดี๋ยวให้ดูกล้องหน่อยเราใช้เทปอันนี้ เนี่ยของ 3M ของ 3M คือมีขายที่ร้านเครื่องเขียนดีๆนะ เราก็เอานี้แหละมันเป็น กาวสองหน้า กาวสองหน้าอันเนี้ยดึงออกมาแล้วติดลงไปอย่างนี้ เราก็จะกัด ตรงนี้เป็นกาว ติดลงไปให้เป็นอย่างนี้เลยคือให้เป็นระดับเดียวกันเลยอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย แล้วมันจะเหลือเศษนิดหน่อย เห็นขาวๆใช่ไหมไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวเราจะเอานี้ออก ขาวๆก็ไม่เนียบสิเนาะอย่างเงี้ย นี่สะกิดได้ก็ใช้นี่สะกิด เนี่ย นี่คือเทปกาวใสเห็นไหม แล้วเราก็ค่อยรีบติดเข้าไป มันก็จะแบบอันนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยมันก็จะแบบไม่เห็นรอยแบบนี้เห็นไหม เงาเงามันก็จะเป็นเนื้อด้านๆเหมือนกันแต่มันติดลงไปได้อย่างเงี้ยคนก็จะงงๆไง นี่เราก็ทำอีกแล้วก็วิธีทำก็คือ ถ้าเราหันแบบนี้ด้านบนอยู่ข้างในด้านนอกคลุมอย่างนี้ด้านล่างพื้นคลุมขึ้นไปเราก็ทำให้เหมือนกันนะเนี่ยแล้วเราก็ติดตรงนี้ นี่ก็กะเอา ติดให้เนียนให้เรียบ แต่แล้วตรงนี้ก็ไม่รู้ทำไงนะ <laughs> ทำได้แค่นี้มันต้องสูญเสีย เนี่ย ก็เสร็จแล้วเนี่ยแบบหนึ่งเนี่ย เป็นเหมือนกล่องสบู่เลย อันนี้มีลายมีรอยนิดนึงไม่ชอบเดี๋ยวต้องตัดออกอย่างเงี้ยอันนี้ถ้าอย่างเงี้ยแบบพอโชว์ได้พอเป็นแบบนี้เอาเป็นลักษณะนี้ นะ หรือใครไม่อยากโชว์ก็เอาไปไว้ด้านนี้ก็จะเห็นแค่นี้นะคะก็ได้บางคนก็ทำแค่นี้เนี่ยเห็นชื่อสูตรเห็นชื่อแบรนด์ไหมเห็นไหม แต่อันนี้เราติดแบบนี้ไปแล้วจะดูไม่เนียบเดี๋ยวเราจะคลุมด้วยอันนี้อีกทีหนึ่งนะคะนี่เราก็เลือก เนี่ยลายแบบเนี้ยมีลักษณะเป็นแบบเหมือนคนแบบ ระเบียบอะ
ทางการหน่อยอืม
เรียบร้อยทางการ ผู้ชายผู้หญิงก็พอได้อยู่ อย่างนี้เรามักจะให้ผู้หญิงนะลายดอกไม้ลายใบไม้ อันนี้เหมือนกลางๆนะสีแบบแมนๆแต่ว่าเป็นดอกไม้ก็ได้ทั้งสองอย่าง นะ เราก็ทำเหมือนกับเมื่อกี้นะ <laughs> จริงๆแล้วเราก็จะมี อันนี้ของเราอยู่แล้วเนี่ยเราจะทำของเราประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เราก็เช็คอีกทีนึงคือมันต้องลอกมันต้องลอก อันนี้เหมือนจะแบบ ได้ไหม ก็พอได้อยู่โอเคเราก็เอาเลย แล้วกระดาษนะถ้าเกิดว่าเราใช้กระดาษดีๆมันจะพับง่ายบอกให้ กระดาษคุณภาพดีๆอ่ะ
ไม่ทัด
มันจะทำอย่างนี้จริงๆนะ เปิดเผยความลับมาแล้ว แล้วเราก็มาแต่งเอาเนี่ย เห็นไหมก็เป็น แต่ใครไม่อยากให้สูญเสียกระดาษก็ต้องทำให้เรียบร้อยกว่าเรานะ เราก็ได้ของเราแล้ว เนี่ย นะคะ กระดาษแบบนี้ก็ดูให้ภาพลักษณ์อีกแบบหนึ่งจะไม่ใช่สาวหวานเท่าไหร่ บางคนอาจจะห่อสองชั้นพับไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ มันจะหนาขึ้นหน่อยหนึ่งก็ควรจะใช้กระดาษที่บาง แต่เนี่ยเราต้องการแบบเนี้ย ก็ทำเช่นเดียวกันตรงนี้เราก็ทำติดอันนี้ติดเนี่ยติดอะไรที นี่เราก็โดยประมาณอันนี้จะง่ายกว่า ไหม มือเราบางไหม ประมาณนี้ได้แค่นี้ <laughs> เราก็ติดแค่นี้นะ เราก็จะติดออก แล้วเราทำไมเราถึงไว้เล็บ เล็บมันช่วยไม่ได้แต่ตอนนี้เราจะเนียบเนียบก็คือเราต้องกดให้มันเข้ามุมให้มันเรียบดี อันนี้คือใครถ้าอยู่ต่างประเทศคือไม่จำเป็นต้องแบบมีห่อมีสลากอะไรแบบไทยนะแสดงเลขอย.อะไรเงี้ยไม่ต้องมีนะก็ห่อนี้ได้เลยก็ขายได้แล้ว เนี่ย ก็แน่นนะคะไอ้ที่ไม่เรียบร้อยเราก็ เจียให้เรียบร้อย นะถ้าตัดแบบเรียบร้อยกว่าเราได้ก็ตัดนะ เพราะว่าถ้าไม่เรียบร้อยมันจะเนี่ยเห็นไหมเรียบเลยเห็นไหม
อืม
แล้วก็ไม่มีสีไม่มีพื้นผิวเงาๆแบบตัวเมื่อกี้แบบเนี้ย
อันนี้ต้องดูลายด้วยนะ
คือถ้าลายต่อมันได้จะ
ไม่ใช่ให้ดอก
perfect เลยนะแต่มันอยู่ที่ขนาดของเราด้วยไง
ใช่ไม่ใช่ให้
บางทีเราก็ทำได้บางทีก็ทำไม่ได้มันแล้วแต่ก้อนสบู่เราอันเนี้ยพอตอนเนี้ยโหมันเป็นอะไรที่แบบ
นี่ถ้าละเอียดจะเห็นดอกอยู่ตรงกลาง
มีความเนียบนิดนึงนะเนี่ยเราก็จิกเข้าไปค่ะเห็นไหม
อยู่บนแผ่นพวกนี้
จิกเข้าไปเงี้ยแล้วก็รีดใช้เล็บรีดไว้เล็บนะทุกคน <laughs> ใช้เล็บ ใช้ประโยชน์ได้ จิกเข้าไปค่ะใช้อุปกรณ์อื่นไม่ได้ไม่มีเล็บ เนี่ย ไม่ยากเลยเนี่ยจิกเข้าไปให้มันสุดก้อนถึงก้อน หนุกดีนะ เนี่ยยิ่งเข้ามุมเข้าก้อนดีมันก็จะเรียบนะแล้วก็เราจะวางลายนะจะบอกให้เราจะวางลายให้แบบนั้นเนี่ยบางทีก็ต้องยอมเสียเรื่องกระดาษนิดนึง แต่ที่ทำเร็วๆก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ เนี่ยอันนี้ห่อแบบทึบห่อแบบทึบเนี่ยเราก็ได้ระยะของเราแล้วเราก็มาตัดอันนี้นะคะเนี่ยถ้าใช้แบบนี้นะมันจะงานจะเนี้ยบกว่ากันเยอะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ตัดตรงนี้อันนี้จะมองไม่ค่อยเห็นละเพราะว่ามันไม่ใส แล้วก็สะกิดออกเหมือนเดิม ถ้าไม่แน่นนะถ้าเราห่อไม่แน่นนะมันก็จะดันลงมาทางนี้นะคะมันก็ต้องละเอียดนิดนึงค่ะ เนี่ย อันนี้ก็พับลงอันนี้ก็พับลงโอเค ทำไปเรื่อย แบบหนึ่ง แบบนี้ง่ายง่ายสุดนะไม่รู้นะรู้สึกว่ามันง่ายสุด คือไม่ต้องคิดมากแล้วมันก็เป็นแบบ ตามรูปของก้อนสบู่ แค่ไปเลือกหากระดาษแบบสีลายต่างๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่งทำไหม นะ เนี่ย เราสองหน้ามันก็เรียบเนียน เราชอบมากเลยอุปกรณ์ที่นี้นะคะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยเสร็จแล้วทีนี้เราก็หาอะไรที่มันเข้าคู่กันถ้าเราอยากให้มันหรูหรา เราก็ เอาแบบ เงินเงินทองทอง เงินเงินทองทองมาผูก วันนี้เราจะเอาแบบนี้ดีไหม เห็นไหมนี่กลางคืนสวยนะถ้าเป็นริบบิ้นทองนี้ก็ได้ เนี้ยกลางคืนสวยมากเลยอ่ะ จริงๆเมื่อวานก็จะไลฟ์แต่แสงก็มีแต่ถ้าใช้แสงไฟจะเห็นเลยว่า มันวาววับขึ้นมาค่ะ วัสดุอะไรที่มันเป็นวาวๆอย่างเงี้ยซื้อหามาเก็บไว้ก็ดีค่ะเนี่ยแล้วเราก็กะเอาประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะ โอเค เนี่ยประมาณนี้อยู่ได้ นะ แต่ก็ถ้าอันนี้มันอยู่ข้างใต้มันก็จะดีกว่าอยู่ข้างบน นะอะไรที่เราต้องการ ให้โบอยู่ตรงนี้ให้เริ่มจากตรงนี้ แล้วก็เอาขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็สอด มันก็เริ่มมีความแวววาวขึ้นมาแล้ว วาววับ ถ้ากระดาษสวยๆนี่ก็ขึ้นเลยค่ะ อันนี้แบบ ดูเหมือนจะ ผู้หญิงขรึมๆหรือผู้ชายก็ได้นะอย่างเงี้ย ก็เหมาะดีบางคนทำสบู่ก็แบบทำใช้แล้วก็ทำแจกไง อย่างนี้ นะคะ เนี่ยคือถ้าห่อแบบนี้ ชั้นเดียวไม่ได้เหรอ ก็ได้แต่ว่ามัน เหมือนผู้หญิงไม่ใส่ชุดชั้นในอ่ะ นึกออกปะ <laughs> มันก็จะแบบว่า บางๆอันนี้ยังมันจะเฟิร์มมันจะดูแน่นๆของมัน เพราะงั้นมันจะบางไปค่ะ เงี้ยแล้วเราอยากจะให้มันมี กระดิ่งแมว ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็จัด ลองเลือกสีดูมาเทียบดูจืดไปนะ เอาสี ทองทองก็ได้นะ ก็ขึ้นดีอะไรที่เป็นเงินเงินทองทองนะสีแดงสีขาวสีดำอะไรเงี้ยซื้อไว้นะถือไว้ เรารู้สึกว่ามันเป็นสีที่แบบช่วยได้อะเนี่ยเราก็ เอาเลย บางทีเราเลือกใช้กระดิ่งเนี่ยเราก็เลือกใช้ตามสีเนี่ย ตามสีของลวดลายบนกระดาษ บางอันเราก็ไม่ติดกระดิ่งเราก็ติดแบบนี้นี่ก็ให้ความรู้สึกแบบสบายๆ nature แต่นี่จะหรูหราขึ้นมา แล้วผูก ตอนนี้ผูกหย่อนๆเพื่อให้เขาขยับได้ ถ้าคุณผูกแบบ ผูกแน่นนะ เขาจะแบบ เดๆไงไม่รู้บอกไม่ถูก แล้วแต่นะ เนี่ยนี่ ทีนี้แน่นได้ละเพื่อล็อกให้เขาอยู่เนี่ยเขาก็จะมาอยู่ใกล้กัน ถ้าขยับได้พอจะฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งของเขา เนี่ย แล้วก็ผูกโบ ผูกโบผูกไงเอาบางคนผูกไม่เป็นนะ เอาอันขวาเนี่ยอยู่ข้างใต้ แล้วก็ผูก ตึ้ง เสร็จแล้วอ่ะ แล้วเราก็ตัด เอาความยาวแค่ไหนก็ว่าไปแต่นี้มันก็จะเด่นิดนึง ถ้าไม่ต้องการให้เด่ก็ ว่าไป เสร็จแล้ว จัดรูปทรงอีกนิดหน่อย เสร็จแล้ว